ครับ ก็ได้นี่ครับ <laughs> ใบคัดท้ายใหม่ครับ ใบ 26 นิ้วอะครับ ไม่รู้มันจะใหญ่ไปไหมครับ ให้ดูครับขนาด โอ้โห ครับ ดูครับ ของเก่ากับของใหม่ครับ คนละครึ่งเลยครับ อันนี้มันจมดินนิดนึงครับ ใบนี้ เดี๋ยวดูครับความสูง โอ้โห เท่าหัวเข่าเลยครับ <laughs> ใบ 26 นิ้ว เอามาลองดูครับ มาลองใส่ดูครับ ว่ามันจะเกะกะไหมครับ เวลาเราแทงมุม หรืออะไรแบบนี้นะครับ ต้องรอติดตามนะครับ แต่ผานนี้หมดแล้วครับ เหลือเล็กแล้ว ใบ 26 นะครับ นี่ ผานไถ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึง 22 แล้ว <laughs> แต่ตัวนี้ครับ หมดเร็วมาก เปลี่ยนได้ปีหนึ่งครับตัวนี้ 1 ปีพอดีครับ เหลือเล็กแล้ว เลยจัดของใหญ่มาดูครับ ไปเทียบ โอ้โห <laughs> สูงเท่าโครงผานเลยครับ ความสูง โอ้โห ทีแรกจะว่าเท่าหัวเข่านะครับ โอ้ ไม่หัวเข่า หัวเข่าอยู่นี่ครับ แต่นี่อยู่นี่ ขึ้นมาอีกคืบหนึ่งเลยครับ ถึงต้นขาเลยแล้วครับ มันก็เกินไปแล้ว <laughs> ใหญ่มากครับ ทำได้ก็เอาไปขุดมันครับ ดินครับ ดินสามกระสอบ <laughs> เฮ้ย สองกระสอบ นี่ครับ โอ้โห สูงมาก ใหญ่มากครับ